รูปหมวดที่1นะครับรูปสมุทเทสนัยเป็นการแสดงรูปโดยสังเขปนะดังมีคาถาสังคหะแสดงไว้ดังนี้ว่า ภูตภาษาทวิสยา ภาโวหัตถยมิจปินะครับชีวิตตาหาระรูเปหิ อัฏฐารสวิทังตถาเนี่ย ภูตภาษาทะคืออะไรเอ่ย มหาภูตรูป4ภาษาทรูป5วิสยรูป7นะครับภาโวก็คือภาวะรูป2หัตถยะ ก็คือหัตถยะ1ชีวิตรูป1อาหารละรูป1นะครับ18รูปนี้แหละเรียกว่า นิพพานรูปนะครับเป็นรูปแท้ มาดูอีกคาถาหนึ่งบอกว่าปริเฉโทจะวิญญัตติวิกาโรลักขณันติจะ อนิพพันนาทัสสะเจติ อัฏฐวีสะวิธัมภเวก็คือปริเฉโทก็คือปริเฉทรูป1วิญญัตติรูป2วิการรูป3และลักขณะรูป4นะครับทั้งหมด10รูปนี้เรียกว่าอนิพพันนรูปรวมทั้งหมดเป็นรูป28นะครับอันนี้เป็นคาถาแสดงรูปสมุทเทสนัยที่บอกแล้วว่าในรูปสมุทเทสนัยเนี่ย คือการจำแนกรูปโดยสังเขปโดยแบ่งเป็น ประเภทใหญ่2ประเภทเล็ก11นะเดี๋ยวเราจะดูว่าในรูป28เนี่ยเมื่อแบ่งเป็นประเภทแล้วเนี่ยมีประเภทใหญ่2เล็ก11หรือว่าโดยอาศัยอีก2นะครับ ก็คือประเภทใหญ่เราดูประเภทใหญ่ก่อนประเภทใหญ่ก็คือ นิพพานรูป18แล้วก็อนิพพานรูป10ส่วนประเภทเล็กเนี่ยก็คือ11ที่เราท่องกันมีอะไรบ้างครับ4 5 7 2 ตอง 1 1 2 3 4ทั้งหมดเรียก10มี11หมวด ที่เราท่องก็คือเป็นรูปหมวดเล็ก11หมวด นั้นถ้าเกิดว่าเราจำตัวเลขได้ปุ๊บเราก็จะขยาย เนื้อความออกมาได้นะครับส่วนประเภทใหญ่ก็คือมีนิพพานรูปและอนิพพานรูป นะครับก็จะแบ่งเป็นตามนี้นะครับก็คือ4 5 7 2 ตอง 1 4 5 7 2 ตอง 1เป็นส่วนของนิพพานรูป1 2 3 4เป็นส่วนของอนิพพานรูปนะครับและรูปว่าโดยการอาศัยมี2อย่างนะครับมหาภูตรูป4เนี่ยก็คือเดี๋ยวเรามาดูอัดกัน เป็นรูปที่เป็นที่อาศัยของอุปาทายรูปดังนั้นเมื่อมหาภูตรูป4ลบ28จึงเหลืออุปาทายรูป24นะครับ เพราะว่ารูปเหล่านี้เนี่ยอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามหาภูตรูปเนี่ยอยู่ในตัวเราและอยู่ในไหนอีกที่เมื่อกี้พูดไปแล้วฮะ รูปที่เล็กที่สุดที่อยู่ในตัวเรามีกี่รูป เล็กที่สุดคือ8ต้องมีดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นพื้นฐานรองรับรูปอื่นๆที่จะเข้ามาต่อมาก็จะเป็นสี กลิ่นรสโอชา อันนี้ก็คือพื้นฐาน8รูปแล้วมีรูปอื่นๆเข้ามาประกอบเรื่อยๆอีกนะครับนี่เราอยากให้รู้พื้นฐานไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ เรามาดูอัดคือประเภทใหญ่2ประเภทเล็ก11เนี่ยอันนี้ก็คือเราจะขยายอีกทีหนึ่งนะครับส่วนมหาภูตรูปเนี่ย ก็ขยายในส่วนตรงนี้เพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะไม่ได้พูดถึงละ มหาภูตรูปก็คือรูปเหล่าใดเป็นใหญ่และปรากฏชัดเจน โดยลักษณะของตนโดยสันฐานของตนนะโดยสันฐานแห่งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตฉะนั้นรูปเหล่านั้นชื่อว่า มหาภูตรูปนะครับส่วนมหาภูตรูปเนี่ยเรามาดูศัพท์นิดนึงว่าภูตะศัพท์เนี่ย คำว่าภูตะศัพท์เนี่ยภูตะแปลว่าอะไรได้บ้างครับ แปลว่าขันธ์ห้าก็ได้ บางทีพระองค์แสดงภูตะเนี่ยบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงเห็นสิ่งนี้ ว่าเป็นภูตดังนี้เป็นต้นเห็นสิ่งนี้ว่าเป็นภูตก็คือเห็นขันธ์ห้าโดยความเป็นภูต นะก็คือหมายความว่าแสดงภูตะศัพท์แสดงขันธ์ห้าก็ได้ แปลว่าธาตุก็มี นะอัตที่เราจะพูดกันถึง ภูตะของเราเนี่ยก็คือธาตุแต่คำว่า มหาภูตรูปเนี่ยมีไขไว้ในวิสุทธิมรรคอีกห้านัยยะว่า ในส่วนของมหาภูตรูปเนี่ยเพราะเหตุ5ประการที่ชื่อว่ามหาภูตรูป อัดในข้อหนึ่งตรงนี้ที่บอกว่ารูปเราใดเป็นใหญ่และปรากฏชัด ตรงนี้เป็นส่วนข้อหนึ่งที่บอกว่ารูปเนี่ยชื่อว่ามหาภูตรูปเพราะว่าปรากฏเป็นของใหญ่ก็ได้ เป็นประธานก็ได้ อันนั้นถามว่าความใหญ่ของสิ่งมีชีวิตก็ตามช้างอะไรก็ตามเนี่ยปรากฏเป็นของใหญ่ได้เพราะอะไร เพราะธาตุสี่ เพราะมีธาตุสี่นั่นแหละถึงจะไปปรากฏเป็นของใหญ่ทั้งในสันดานที่เป็น สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากกรรมคือรูปภายในเช่นอุปาทินกะรูปเนี่ยก็คือพวกสิ่งต่างๆที่เราเห็นว่าใหญ่ที่เป็นรูปที่เกิดจากกรรมเนี่ยก็อาศัยธาตุสี่ปรากฏ หรือ อนุปาทินกะรูปคือรูปที่ไม่มีใจครอง ที่ไม่อาศัยกรรมก็คือหมายความว่ารูปภายนอกเนี่ยถามว่าภูเขาแม่น้ำใหญ่ไหม ใหญ่ก็ปรากฏได้โดยอาศัย มหาภูตรูปนะครับนั่นก็คืออันนี้เป็นอัตหนึ่งในเรื่องของตัว มหาภูตรูปนะอัตที่สองก็คือมหาภูตรูปเพราะว่าเสมอเหมือน คำว่าเสมอเหมือนคือเสมอเหมือนกับมหาภูตรูป คำว่า มหาภูตรูปเสมอเหมือนกับมหาภูตรูปหมายความว่าคำว่ามหาภูตะเนี่ยแปลว่ามหาผี มหาหลอก ก็คือท่านอุปมาเหมือนกับนักมายากล ที่สามารถที่จะ เคลื่อนย้ายวัตถุจากสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้จากสีแดงเป็นสีเขียว หรือมหาภูตรูปเนี่ยจากน้ำเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอัญมณี หรือสิ่งที่ไม่ใช่สีแดงก็ทำให้เป็นสีแดงคือคล้ายๆกับว่าเขา มี ลักษณะของการปกปิดของความเป็นจริงไว้ได้ เหมือนยักษินีเนี่ยถามว่าท่านบอกว่ามหาภูตรูปเหมือนยักษินี ยักษินีคือหมายความว่าปกติเราอยู่กับนางยักษ์เนี่ยนางยักษ์ก็ปรากฏโดยความเป็น สวดทรงที่ สวยงามนะแล้วก็ เลยเอ่ยก็ปกปิดความกระด้างความ น่าเกลียดเอาไว้นั้นมหาภูตรูปเนี่ยอัดอีกอันหนึ่งก็คือเสมอเหมือนกับมหาภูตรูปคำมหาภูตรูปหลังนี่แปลว่า มันมีการ มหาผีมหาภูตนะก็คือหลอกนะในอัดว่าหลอก นะส่วนอัดที่3เนี่ยอัดที่1ที่2ไปแล้วอัดที่3ก็คือมหาภูตรูปเนี่ยเพราะว่ามีวิการมาก มาก่อนวิการก็คือมหาภูตรูปเนี่ยอัดเพราะว่า มีการ บริหารถามว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราบริหาร ธาตุสี่เป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ตื่นนอนมาเป็นยังไง นะก็พาไปเข้าห้องน้ำพาไปอาบน้ำพาไปขับถ่ายแล้วต้องพาไปกินอีกนะแล้วพาไปไหนเอก พาไปดูพาไปฟังพาไปนอนอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่า เพราะมหาภูตรูปนั่นแหละเราจึงมีการบริหารมากเหลือเกินนะครับนี่อันที่3อันที่4ก็คือ มหาภูตรูปเพราะอัดว่าวิการ วิการคืออะไรเอ่ยเปลี่ยนแปลง ทั้งรูปภายนอกที่ไม่มีใจคลองเนี่ยถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม แผ่นดินไหวสึนามิหรืออะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะว่ามีวิการของธาตุสี่มีการแปรปรวน หรือรูปที่มีใจคลองเนี่ยอุปาทินกะรูปเนี่ยของเราเนี่ยถามว่าเวลาธาตุดินกำเริบเป็นยังไง คือเวลาที่ธาตุดินกำเริบก็คือแข็งเนาะ นั้นบางทีหลังเราแข็งเป็นกระดานเนี่ยเพราะว่าธาตุดินกำเริบถ้าธาตุน้ำกำเริบเป็นยังไง ผุพองธาตุลม ธาตุลมก็คือจุกเสียดหรืออะไรก็ตามหรือว่า ก็เรียกอะไรเอ่ย ธาตุลมโดยส่วนใหญ่อันตรายมากนะครับสามารถตัดขั้วหัวใจได้ นะฮะสามารถที่ทำให้ไส้ออกมาอยู่ข้างนอกได้ อะไรแบบนี้นะครับแล้วอะไรกำเริบอีกอันหนึ่งไฟ เวลาไฟกำเริบเป็นยังไงเอ่ย ไข้ก็โอเคเวลาใครโดนแตนต่อยมา เวลาที่แสบปวดร้อนเนี่ยก็คือเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยกำเริบขึ้นมาคันก็กำเริบนะครับดังนั้นก็คือธาตุไฟก็ดังนั้นถามว่า มหาภูตรูปสี่เนี่ยมีการแปรปรวนมาก ร่างกายเราทุกวันนี้ที่เราบริหารเพราะมีการแปรปรวนนึกออกไหมครับเดี๋ยวปวดหัวปวดท้องเดี๋ยว แก่เดี๋ยวพยาธิเดี๋ยวตายแล้วเกิดใหม่ ดังนั้นนั่นคือนี่คืออรรถของมหาภูตรูปและอันสุดท้ายคือ มหาภูตรูปเพราะอรรถว่า มีความเป็นจริง คือหมายความว่าเป็นของที่มีจริง ดังนั้นหมายความว่าที่เรา ได้รับหรือเราที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นความเป็นจริงแต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าถึงมหาภูตรูปมหาภูตรูปจะแสดงความเป็นจริงออกมาโดยความเป็น สภาวะของเขาแล้วก็แสดงโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็น อนัตตาดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเข้าถึงมหาภูตรูปเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าสู่ความเป็นจริงได้มากมาย ด้วยธาตุสี่นั่นแหละในเบื้องต้นในการที่ปรากฏ นั้นธาตุสี่จะปรากฏเนี่ยเป็นไงเอ่ย เราต้องโดนหลอกอยู่เท่าไหร่เอ่ย นานนึกออกไหมเอ่ยก็คือหมายความว่าการที่เราเข้าถึง ธาตุสี่เนี่ยเข้าถึงความเป็นจริงแหละเราจะไม่ถูกหลอกแล้ว แต่ที่เราเห็นว่าสิ่งนี้สวยสิ่งนี้อะไรก็ตามแต่เนี่ยก็คือเขายังหลอกอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าถึงมหาภูตรูปด้วยอรรถข้อที่5คือหมายความว่าแสดงถึงความเป็นจริงมากมาย มหาภูตรูปนะดังนั้นก็คือเมื่อไหร่ที่เข้าถึงแล้วเนี่ยเราก็จะพบความเป็นจริงว่าความแข็งแข็งเป็นอย่างไรบ้าง นะจนกระทั่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความแปรเปลี่ยนไปก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตานะครับ นี่อรรถของมหาภูตรูปแล้วเรามาดูอรรถของอุปาทายรูป นะรูปที่เกิดขึ้นโดยอาศัยมหาภูตรูปนะนัยยะไม่ได้เยอะหรอกมหาอุปาทายรูปเพราะว่ารูปที่อาศัยมหาภูตรูปเกิด ดังนั้นเนี่ยถามว่า มหาภูตรูปเขาบอกว่ารูปเกิดขึ้นโดยอาศัยมหาภูตรูป ถามว่า ดินเนี่ย ธาตุดินนะ อาศัยธาตุสามที่เหลือไหม ถ้าเราศึกษาแล้วเนี่ยธาตุหนึ่ง ก็คืออาศัยธาตุสามที่เหลือหรือธาตุสามที่เหลืออาศัย ธาตุหนึ่งก็ได้ก็คือหมายความว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งก็ได้ดังนั้นหมายความว่า มหาภูตรูปเนี่ยเขาเป็น อาศัยซึ่งกันและกันดังนั้นถามว่าถ้าธาตุหนึ่ง อาศัยธาตุสามที่เหลือเนี่ยนะแสดงว่าธาตุหนึ่งเนี่ยต้องเรียกว่าอุปาทายรูปด้วยสิ เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าอุปาทายรูปแปลว่าอะไรเอ่ย รูปที่เกิดขึ้นโดยอาศัยมหาภูตรูปดังนั้นมหาภูตรูปเนี่ยก็อาศัยมหาภูตรูปซึ่งกันและกันใช่ไหมทำไมไม่เรียกว่ามหาภูตรูป พอนึกออกไหมครับว่า คือมหาภูตรูปเนี่ยก็ต้องอาศัย ซึ่งกันและกันด้วยพันเตกต๊อกตอบว่า
เพราะเขาเป็นสิ่งใหญ่ที่อาศัย เจริญ
เพราะเขาเนี่ย อาศัยมหาภูตรูปด้วยกันแล้วเนี่ยแต่หมายถึงว่าที่เขาไม่เรียกอุปาทายรูปเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีคนอื่นมาอาศัย นึกออกไหมครับแต่อุปาทายรูปเป็นไงเอ่ยอาศัยอย่างเดียว ไม่มีการให้คนอื่นอาศัยเลยมีแต่ตัวเขาไปอาศัยอย่างเดียวนั้นแต่มหาภูตรูปเนี่ย มีทั้งตัวเองเป็นที่ให้คนอื่นอาศัย และตัวเองก็ไปอาศัยมหาภูตรูป3ที่เหลือ การไปอาศัยมหาภูตรูป3ที่เหลือไม่เรียกอุปาทายรูปเพราะ ตัวเขาเองเขาก็ เป็นปัจจัยให้คนอื่นมาอาศัยด้วยนึกออกไหมครับเหมือนกับว่าทำหน้าที่สองอย่างแต่อุปาทายรูปตรงนี้ทำหน้าที่อย่างเดียวคือ อาศัยคนอื่นเขาให้คนอื่นมาอาศัยไม่ได้เลยนะครับนี่จึงเป็นส่วนที่ เวลานักคิดเขาจะชอบคิดว่าเอ๊ะถ้ามหาภูตรูปหนึ่งไปอาศัยมหาภูตรูปสามที่เหลือเนี่ย แสดงว่าก็น่าจะเป็นอุปาทายรูปด้วยสิ แต่ก็ไขว่าจริงๆแล้วถึงเขาจะไปอาศัยก็ตามแต่เขาก็ เป็นที่ให้คนอื่นอาศัยด้วยจึงไม่เรียกว่าอุปาทายรูปนะครับ